ชื่อร้านมี 3 ที่มาครับชั้นขนมหวานนะครับเริ่มต้นจากชั้นแรกก็คือปกติคนเราก็จะมีขนมมงคล 9 อย่าง ซึ่งเป็นแบบไทยดั้งเดิมโบราณนะครับหนึ่งในนั้นมีขนมชั้นครับซึ่งหมายถึงเรื่องของความเจริญในหน้าที่การงานนะครับชั้นที่ 2 เป็นสโลแกนภาษาอังกฤษของที่ร้านครับก็คือ It's me dessert ชั้นขนมหวานครับก็คือประมาณว่าถ้านึกถึงขนมหวานก็อยากให้นึกถึงชั้นชั้นก็คือเป็นคำที่แบบเพี้ยนเสียงเพี้ยนรูปมาจากตัวชั้นประมาณนี้นะครับและชั้นสุดท้ายก็คือเป็นชั้นวางของครับที่เป็นเชลฟ์แล้วก็เรามีความมุ่งหวังว่าอยากให้ขนมจากชั้นขนมหวานไปวางไว้ที่ชั้นบ้านของคุณเพื่อไว้รับแขกของคุณเนี่ยครับ แรงบันดาลใจของชั้นขนมหวานก็เกิดมาจากตัวเองครับเป็นคนชอบทานขนมครับก็เลยเหมือนกับเป็นการสะสมครับณวันหนึ่งคือถ้าทำธุรกิจอยากทำธุรกิจเกี่ยวกับขนมและหลังจากที่ลองตลาดแล้วขนมไทยได้รับ feedback ดีมากกว่าแบบเบเกอรี่เยอะมากเราก็เลยต่อยอดออกมาเรื่อยๆจนกลายเป็นชั้นขนมหวานเนี่ยครับ ถ้าถามถึงว่าไอเดียของขนมต่างๆที่ร้านมาจากไหนเนี่ยครับคือถ้าเป็นชั้นขนมหวานต้องเป็นขนมไทยใส่ไอเดียและเป็นขนมหวานพอดีคำอย่างเช่นอันนี้เป็นทองเอกซึ่งถ้าเป็นทองเอกสมัยก่อนก็จะต้องปั้นออกมาเป็นรูปทรงเดียวเราก็มาบีบเป็นดอกกุหลาบนี่ครับแล้วก็แปะทองเข้าไปแต่ว่ามันก็ต้องอาศัยความ create เพิ่มเติมว่าทำยังไงมันถึงจะอยู่ได้ก็จะต้อง ปรับสูตรนิดนึงให้มันมีความเหนียวเพิ่มมากขึ้นเพราะเวลาบีบขึ้นดอกก็ถึงจะทำได้แล้วก็รวมถึงต้องรองฐานด้วยแบบเป็นแป้งแครกเกอร์อย่างเงี้ยครับแล้วก็กับส่วนหนึ่งคือเราพยายามแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในขณะของการขนส่งก็เลยออกมาเป็นกล่องใหม่ๆอย่างเช่นกล่องเป็นหลุมพอคำกล่องที่จะต้องเจาะหน้าต่างอะไรประมาณนี้ครับถ้วยหลุมเนี่ยก็คือจะเกิดจากแก้ปัญหาว่าทำยังไงให้ไปส่งแล้วมันไม่กระเด้งออกจากกันคือแบบเลื่อนแล้วมันไม่หลุดออกเนี่ยครับ เราพยายามจะ create ขนมตัวใหม่ๆตลอดเวลาเอาอะไรที่มันเป็นฤดูกาลไม่ว่าจะเป็นผลไม้หรือของที่มาในช่วงนั้นนะครับประยุกต์ให้มันเกิดอะไรขึ้นใหม่ๆอย่างเช่นช่วงนี้มีลำไยเงี้ยครับเกิดเป็นขนมอีกหนึ่งตัวที่ร้านที่เรียกว่าตะโก้ลำไยถ้าจะฝากถึงนะครับเรื่องของการหยิบเอาความคิดสร้างสรรค์เข้าไปใส่ในธุรกิจนะครับง่ายๆเลยที่เขายกตัวอย่างถ้าเราขายข้าวแล้วเราปลูกข้าวมันก็คงจะได้แค่ราคาข้าวแต่ถ้าเรา create สร้างสรรค์ด้วยการ ทำแพคเกจจิ้งใหม่แบ่งขายใหม่ใส่ข้าวเป็นอัญชันมีความหอมของใบเตยมันก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับตัวสินค้านั้นนะครับคนขายของริมถนนเกี๊ยวทอดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับบางครั้งเขาก็อาจจะใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไปในการขายโดยที่ไม่รู้ตัวก็ได้ครับอย่างเช่นเขาจะต้องทำยังไงถึงจะเอาเกี๊ยวใส่ในถุงให้ได้เร็วที่สุดเพราะลูกค้ามาต่อคิวนานนั่นแหละมันคือความคิดสร้างสรรค์แล้วแต่ว่าทำให้เกิดมูลค่าเยอะขึ้นเรื่อยๆแค่ไหนอันนี้มันก็ต้องแล้วแต่ธุรกิจแล้วแต่แต่ละคนนะครับ